นายอนันต์ ฉิมลี ตำแหน่งลูกจ้างประจำ ช่างปูน ช สี่ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จบการศึกษาสูงสุดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านห้วยต่อ ประวัติการทำงาน ได้ทำงานในตำแหน่งนักการภารโรง ณ โรงเรียนบ้านห้วยต่อ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุราชการ สามสิบเก้า ปี คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจเต็มที่เต็มเวลามุ่งสู่ความสำเร็จ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด มงกุฎไทยชั้นที่สี่ จัตุรถาภรณ์ ได้รับรางวัลลูกจ้างที่มีผลงานเชิงประจักษ์ดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่น เนื่องในงานสานฝันพัฒนาคุณภาพนักเรียน สพปตรังเขตสอง ครั้งที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สานฝันปัญญาพัฒนาเด็กตรังรวมพลังสู่สากล ประเภทลูกจ้างประจำดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง
สวัสดีครับ ผมนายอนันต์ ฉิมลี ตำแหน่งช่างปูนจสี่ โรงเรียนบ้านห้วยต่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง และความภาคภูมิใจในการทำงาน ตลอดระยะเวลาเริ่มรับราชการ ได้ทำงานที่โรงเรียนบ้านห้วยต่อ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน วันสุดท้ายของชีวิตรับราชการ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี หก เดือน ก็บอกตัวเองว่าเป็นธรรมดาของคนที่รับราชการ ที่ต้องมีวันนี้ จึงได้ตั้งปณิธานไว้ว่าจะตั้งใจทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ การทำงานทุกอย่างอยู่ที่จิตสำนึก ประกอบกับครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้ทำงานประสบผลสำเร็จ เกิดความมั่นใจในทุกย่างก้าว ไม่เคยรู้สึกผิดหวังในการทำงาน ทุกคนเห็นคุณค่า เพราะทำงานและเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการ ได้สร้างความสุขและความสำเร็จกับหน่วยงานและเพื่อนร่วมงานทุกคน ขอบคุณทุกคนให้ความร่วมมือ มีความปรารถนาดี มีมิตรไมตรี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี และยืนเคียงข้างกันอย่างจริงใจเสมอมา
ไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้มที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวันที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ